ไปทุกทริปค่ะ ไปทุกทริป สนุกไหมคะ สนุกมาก สนุกมาก
อันที่สองที่พาลูกไปจะไปเป็นมัลเบอรี่ค่ะที่ว่าบ้านกระสวน ใช่แล้วก็มาที่อันนี้ค่ะ
เป็นความฝันที่อยากจะทำเกษตร และจากปกตินี่เคยทำงานที่กรุงเทพแล้วลาออกมากลับมาอยู่บ้านเกิดนะคะ ก็อยากจะทำเกษตร แต่ว่าไม่มีองค์ความรู้เลย
พอดีแอนมีลูก2คน7ขวบกับ3ขวบค่ะแอนก็เลยบอกว่าอยากให้ลูกได้แบบ ทดลองทำกิจกรรมแบบนอกห้องเรียน ค่ะก็เลยไปกิจกรรมแรกกับเขา
ก็พยายามที่จะเสาะแสวงหาความรู้ แล้วก็ไปอบรมก็ด้านการเกษตรในหลาย ๆ ที่ แต่นั่นก็คือว่าเราก็คือได้ความรู้แต่ยังไม่กล้าลงมือทำพอมีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ของคนกินพบคนปลูกเนี่ยดีใจก็เข้าไปเลยนะคะ เข้ามาดูแล้วก็พยายามติดตามในทุกทริปที่ไปนะคะ
ก็คือวันหยุดเราก็มองว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้ให้ลูกเรียนพวกพิเศษหรือว่าเรียนอะไรที่เป็นวิชาการและเราอยากให้เขาได้มาแบบ เรียนอะไรที่เป็นการใช้ชีวิตข้างนอกค่ะเราก็เลยพาไป
การที่เราไปหลาย ๆ ที่เนี่ยเราได้องค์ความรู้ในหลาย ๆ อย่างเอามาใช้นะคะ ที่มันเหมาะสมกับของเรา แล้วก็เรากล้าตัดสินใจที่จะลงมือทำลงมือปลูก
คือยากมากแล้วก็ร้อนมากด้วย ก็แบบว่าเราก็เห็นใจเกษตรกรเลยเพราะว่ากว่าเขาจะแบบว่ายิ่งมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรดีนะเกษตรอินทรีย์เนาะใช่ไหมคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ใส่พวกยาฆ่าแมลงเนี่ยมันก็ต้องยิ่งมีการดูแลค่อนข้างเยอะ ใช่เราก็เลยแบบว่ากว่า ที่เรียกว่าอะไรนะกว่าเขาจะประคับประหงมเพื่อที่จะมาอยู่ในร้านเนี่ยก็คือใช้เวลาค่อนข้างนาน
คนที่ทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เรามองดูแล้วว่าเขาเป็นคนที่เหมือนมีความจริงใจดีนะคะ จริงใจแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนอย่างที่เราไม่ได้แซะไม่ได้เฟกเนาะว่าเขาต้องการที่จะสร้างอาหารที่บริสุทธิ์ที่ดีให้คนอื่น ในส่วนลึกๆของเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นคนอย่างนั้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าจากเราที่ เราถามเขาอะไรที่เราถามเราที่เราไม่เข้าใจปัญหาอะไรในเรื่องของปุ๋ยเรื่องอะไรเนี้ยเขาตอบให้เราได้ โดยที่ว่าไม่ได้มีการกักไม่มีอะไร คือไม่ได้เขาก็บอกว่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นลักษณะอย่างนั้น
เล่นด้วยไม้ไปงมหอยหาปลา
เรามองว่าตรงนี้มันเป็นห้องเรียนธรรมชาติสำหรับลูกอะค่ะ เพราะโรงเรียนก็คือเป็นแค่ช่องทางหนึ่งของการหาความรู้ แต่ความรู้ที่กว้างใหญ่ไพศาลคือห้องเรียนธรรมชาติการเปิดโลกกว้างได้มาสัมผัสประสบการณ์จริงๆค่ะ อันนี้คือสำคัญ แล้วก็คือเป็นการสร้างทักษะชีวิตให้เขาค่ะ
เรามองว่าเด็กบางครั้งคือเหมือนกับยังไงดีอะ เราอยากไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องแบบนั่งเรียนอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาน่าจะได้ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นแบบ กิจกรรมจริงๆไม่ใช่แค่เหมือนเราสอนในหนังสือว่าโอเคปลูกผักคุณทำแค่นี้แค่นี้หรือว่าแอร์ซื้อ ผักไปให้เด็กปลูกที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกับที่เขาไปดูและไปทำกับคนที่เป็นคนทำจริงๆ
ชาวบ้าน ในแต่ละที่แต่ละที่เราไปดูแล้วเขาให้ความร่วมมือ แบบเป็นกันเองค่ะ friendly ดีค่ะชอบค่ะ
ค่ะก่อนอื่นแอร์ก็ต้องขอบคุณนะคะ ในส่วนของคนปลูกนะคะที่อุตส่าห์ปลูกผักดีๆออกมาให้ผู้บริโภคอย่างพวกแอร์ได้รับประทานค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแอร์ก็อยากฝากถึง ผู้บริโภคในแบบของแอร์ค่ะก็คือว่ามาอุดหนุนกันเถอะค่ะผักของชาวบ้านกว่าเขาจะปลูกออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนได้กินผักที่มีประโยชน์แล้วก็ปลอดสารจริงๆเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะอาจจะไม่เห็นผลในวันนี้แต่ว่าในวันข้างหน้าเห็นผลแน่นอนขอบคุณค่ะ ค่ะ